สวัสดีทุกคนด้วยเลยนะครับผมยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนครับสู่ช่อง Toon Friend 7965กันแล้วนะครับซึ่งในคลิปวันนี้นะครับผมเรามาอยู่กันในเกม Eye เวอร์ชันใหม่กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งครั้งนี้นะครับเขาก็ได้อัปเดตมาในเวอร์ชันภาคที่ค่อนข้างจะน่ากลัวกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งภาคที่เขาอัปเดตมานั่นก็คือ V6.85 นั่นเองนะครับ แต่พิเศษไปกว่านั้นนะครับ ทางเกม Soul Eye เนี่ยเขาได้ทำการอัปเดตเวอร์ชันใหม่กันมาแล้วนะครับผมนั่นก็คือผมนะฮะจะสามารถใช้ภาษาต่างๆในเกม Soul Eye ได้เลยนะครับ ซึ่งในคลิปวันนี้นะครับผมจะมาใช้ภาษาไทยนะครับ ในการเล่นในเกม Soul Eye นั่นเองนะอย่างที่ผมได้ทำคลิป short เป็นตัวอย่างให้ทุกคนได้ดูเนาะสำหรับเกม Soul Eye เนาะจะมีอะไรใหม่ให้ทุกคนได้ดูไปดูกันได้เลย นี่นะครับ ทุกอย่างเปลี่ยนเป็นภาษาไทยหมดเลยนะครับผมนี่ฮะเข้าสู่เมนูนะครับ ผมขอเป็นระดับง่ายก็แล้วกันนะครับ โอ้นี่กระแส นะฮะท่านที่จะอ่านเป็นกระสือนะครับ อันนี้อ่านว่ากระแสนะฮะโอ้โหกระแสนะฮะชาลีเด็กดีนะครับผมจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมบ้างถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย รวบรวมและใช้รูนดวงตาเพื่อตรวจสอบตำแหน่งของ monster พยายามนะฮะหาทางออกเพื่อที่จะชนะนะฮะแล้วก็ค้นหาถุงทั้งหมด 12 ถุง เพื่อชนะนั่นเอง จะเป็นยังไงไปดูกันได้เลยนะครับทุกคนโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวนะ โอเคเสียงขออนุญาตเปิดแค่นี้นะอุ้ยทุกคนเกมไอมาอัปเดตใหม่นะมีนี่ด้วยนะทุกคนมีหัวใจด้วย แสดงว่าน่าจะเป็นพลังชีวิตนั่นเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระสือมากกระสือมาเดี๋ยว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 โอ้โหเริ่มมากระสือก็เอาเลยนะฮะโอ้โห อยากรู้วิธีการไหมครับว่าอัปเดตมาเนี่ย หัวใจเนี่ยมันทำอะไรได้นะครับ เดี๋ยวผมอันดับแรกนะฮะก็ต้องให้กระสือกินก่อนเนาะ กินก่อนนะกระสือกินนะครับ หลังจากนั้นผมจะทำการดูโฆษณานะฮะผมแล้วมาดูกันใหม่นะ โอเคนะครับ ตอนนี้โฆษณาก็จบลงแล้ว นี่เลยที่อัปเดตใหม่นะครับ นี่โอ้โหเกมไอเรานะครับ มันจะเป็นเหมือนพลังของสุขภาพของคุณที่เข้ามาเล่นในโซไอนะครับผม โอเคตอนนี้ผมก็ทำการหาถุงไปก่อนเลย มาดูกันนะว่าผมจะสามารถเล่นได้หรือไม่โอ้มันมีหัวใจอยู่ตรงนี้ด้วยนะ แต่ผมก็ไม่รู้นะว่าถ้าโดนครบเนี่ย จะมีอะไรบอกหรือเปล่า อาจจะต้องรอดูนะ โอเค ไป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 วิ่งมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเค ผมยังไม่แน่ใจนะว่าถ้าเกิดว่า ว่าผมโดนกระสือกินจนครบเนี่ย มันจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยตอนนี้วิ่งไปก่อน ตอนนี้วิ่งไปก่อนนะฮะ โอเค ขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลยเราทำการเก็บถุงที่5นะครับ วิ่งเก็บตรงนี้เยอะๆก่อนเลย นี่ถุงที่6ถุงที่7นะครับ โอเค ถุงที่8โอเค ข้างบนไม่มีอะไรแล้ว มาเก็บข้างล่างกันจึ๊บวิ่งมาห้องนี้ ถุงที่9ตรงนี้ไม่มีนะครับ โอเค เรามาทำการวิ่งมาตรงนี้เลย มีอะไรไหม ไม่มี มันจะไม่มีนะครับ โอเค เรามาทำการเก็บถุงตรงนี้เลย นี่นะครับ9 10ยังไม่เจอถุงที่11นี่ไง 11 12อยู่ไหน ถุงที่ 12เฮ้ยต้องวิ่งดีๆนะเนี่ยเดี๋ยวกระสือมานี่ไงเจอแล้วโอเคนะครับตอนนี้ผมจะต้องทำการหาทางออกและหลบหนีไปให้ได้นะครับแต่ก่อนที่จะจบคลิปนะครับผมจะทำการนะครับมาทำการนะฮะลองตายให้ครบหัวใจดูนะครับเรามาดูกันนะว่าเกม Eye เนี่ยจะมีอะไรให้เราหรือเปล่ามานะฮะเดี๋ยวผมจะลองทำการให้กระสือนะครับกินผมเลยนะฮะทีนี้มานะฮะมาดูกันมาดูกัน โอเคนะครับเราจะทำการให้ กระสือนะครับกินแล้วนะฮะโอเค กระสือมา โอเค มาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะโอเคนะฮะอุ้ยนี่ครับหัวใจแล้วฮะโอ้นี่เหมือนแบบว่ามันเริ่มมืดแล้วนะฮะนี่ฮะหัวใจเราก็ อยู่ตรงนี้นะฮะโอเคนะอุ้ยเหมือนมันแบบเริ่มมืดขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ มี เหมือนพลังนะฮะตรงของเรานะฮะออกมาเนาะเดี๋ยวเราลองไปเรื่อยๆเลยมาฮะ ชึบนี่ฮะโอเคนะครับโอ้โห ทุกคนได้ยินเสียงหัวใจไหมฮะ เดี๋ยวนะ นี่นะครับผมหัวใจนะครับ โอ้โห นี่ฮะหัวใจเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆเลยนะฮะนี่ฮะ นะครับโอเคฮะเดี๋ยวเราจะลองให้กระสือกินให้จนครบเลยนะครับไป เอ้ยโอเคครับมาดูกันโอ้ใกล้เต็มแล้วนะครับ เสียงหัวใจก็เริ่มเต้นขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับเฮ้ยตรงนี้มีพื้นด้วย โอ้โหทุกคน มีเลือดเต็มเลยฮะ สุดยอด เกมนะฮะอัปเดตใหม่นะครับมีหัวใจเต้นแรงขึ้นกว่าเดิมแล้วก็มีเลือดนะฮะ โอ้ย เดี๋ยว อันนี้ไอ้ เรียบร้อยอีกนิดเดียวก็จะเต็มแล้วนะฮะโอเคฮะทุกคน ใกล้จะเต็มแล้วนะครับ เฮ้ยจะเต็มยัง อีกนิดเดียวทุกคน เอาละฮะสุดท้าย ผมจะให้กระสือกินแล้วนะฮะ หัวใจก็เริ่มเต้นขึ้นเรื่อยๆแล้วนะฮะตอนนี้ มาดูกันนะครับว่าสุดท้ายนี้ จะมีอะไรหรือเปล่าจะมี Easter egg อะไรซ่อนอยู่ในนี้หรือไม่3 2 1โอเคนะครับตอนนี้หัวใจเต็มแล้วนะฮะโอ้โห อีกสักหนึ่งรอบนะครับนี่นะครับคือพลังชีวิตเรานะครับมาดูว่าตอนสุดท้ายจะมีอะไรไหมเอ่ยในสถานะที่หัวใจเต็มแล้วนะครับโอเคมาไม่มีอะไรนะครับตอนนี้โอเคโอ้ นี่ครับ หัวใจนะครับโอ้นี่เลือดเลยนะครับโอเคไปเราออกดีกว่านะครับ โอเคคือภาพจะมืดๆนิดนึงนะครับมาดูกันนะว่าถ้าผมออกเนี่ยจะมีอะไรหรือเปล่า นี่นะฮะโอเคนี่ครับเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผมมีตัวละครเราวิ่งอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับโอเคเขาบอกว่ามันเป็นเขาอย่างไม่ต้องสงสัยผู้ชายที่นี่น่ารังเกียจคนนั้นเขากลับมาได้อย่างไงค้นหาความจริงเพิ่มเติมนะฮะอันนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่องนะของตัวเกมเฮ้ย เดี๋ยวนะ ผมเพิ่งเก็บถุงในเกมกระสือไป นะฮะทำไมมาโผล่ The Cave เฉย เฉยนะ นะมันโบราณเปล่าไม่ใจนะ โอเคนะเพราะว่ามันต้องนั่งอะไรเนาะโอเค ลงมาตึ๊ดตึ๊ดนะไอ้คนที่ไงนะโอ้โหแล้วครับถูกไหม นี่ครับ โอเค อุ้ยนี่ฮะหัวใจขึ้นมาแล้วนะฮะ หัวใจเต้นแล้วหัวใจเต้นแล้ว โอเค อันนี้เราจะทำการหาทางออกกันนะฮะโอเคฮะตอนนี้อ้าว โอเคฮะตอนนี้นึกว่ามันบั๊กไปแล้วนะฮะเจอแล้วนี่ไงไปแล้วโอเคโผล่ทีเดียว2อันเลยนะฮะ The Cave กับ Mansion นะเนี่ยกับกระแสเนาะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ